負けたくはない。でも傷つけたくもない。手に取って確かめてた。きっと戻れないんだって深い愛を。
เมื่อสักครู่นี้
ฮะ
แฟนเพลงที่อยู่ทางด้านซ้าย
ด้านซ้ายถูกแล้วทางนี้ครับ
ให้เกียรติแนะนำงานเพลงขึ้นมาครับ
ครับเพลงอะไรครับ
อยากจะฟังสายันขายใจ
เมื่อกี้นี่เองเดี๋ยวจัดให้เต็มเพลงเลย
แต่สำหรับแฟนเพลงที่เป็นวัยรุ่นทางด้านขวา
ด้านขวานี่วัยรุ่นด้วยเขาเพลงอะไรครับ
ให้เกียรติแนะนำงานเพลงที่มีชื่อว่า
ว่า
วิ่งว่าว
โอ้โหด้านขวาชอบวิ่งว่าวสักครู่หนึ่ง
แต่สำหรับแฟนเพลงที่นั่งอยู่ทางด้านหลัง
ด้านหลังนู้นเลย
ให้เกียรติแนะนำงานเพลง
เพลงอะไร
ข้าเธอ
อืม
ข้าใจ
ครับผมอีกสักครู่หนึ่งได้จัดให้
แต่สำหรับแฟนเพลงที่นั่งหน้าด้าน
ด้านหน้า เขาเรียกนั่งด้านหน้า
อะไรนะ
อันเนี้ยนั่งด้านหน้าทางนี้เนี่ยเออ
พี่เขาบอกเดี๋ยวกูจะไปยิงแม่ง
นั่งด้านหน้าพี่
ที่นั่งด้านหน้า
ครับผม
ให้เกียรติแนะนำงานเพลง
เพลงอะไร
ยอมตายที่ตาพระยาครับ
โอ้โหหลายเพลงเลยทำยังไง
ในฐานะ
ฐานะ
ที่ปิ้นเป็นตัวแทนของเราในค่ำคืนนี้
ครับ
ขออนุญาต
ฮะ
จัดสี่งานเพลงรวดเลยกันแล้วกัน
โอเคเป็นเม็ดเล่เลยอะ
เชิญรับชมรับฟังครับกับงานเพลงที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
สายันเล่นว่าวจนขาดใจตายที่ตาพระยาครับ
ไอ้พินไอ้พินชิบหายมันมีที่ไหนแล้วเพลงบ้าอะไรชื่อยาวขนาดนี้พี่ไม่เอาเอาเพลงช้าๆก่อนเพราะๆของพี่ของพี่เป้าเขาอะ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
นี่คือโฆษกส่วนตัวของปริ้นเอง
ครับผม
แสนรักแหกโค้งที่โคราช
เมือง
ไอ้นี่ก็ช่างให้กูตายอยู่เลย
เมืองโคราชพี่เออเฮ้ยอันนี้ล้อเลียนเขาปะเนี่ยแต่งแต่งตัวสักคล้ายล้อเลียนเขาปะเนี่ยล้อ
อะไรเล่า ครับที่ทำแบบนี้ไม่ได้เอาพี่เป้าสายัณยามาล้อเลียน
ครับผม
ครับ
แต่อยากให้บทเพลงของพี่เป้าสายัณยานั้น
อ่า
คงเป็นอมตะอยู่ในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
เออ
เหมือนกับคุณครูสุรพลสมบัติเจริญ
ผม ตาย
ครับ
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
แล้วคนนี้
ตายไปแล้ว
ตายแล้ว
พี่แอลยอดรักสลักใจ
ตายไปแล้ว
เสรีรุ่งสว่าง
ตายไปแล้วฮะ
เอ๊ะ
ศรีไพไทยแท้
ยัง
เสรีตายที่ไหนไรนี่นี่
ไอ้นี่ ยังไม่ตาย
เหรอ
เออ
เฮ้ยจะบ้าแล้วคุณ
ก็ไม่รู้เห็นพรเทพรับงานนึกว่าไวยพจน์ไม่ได้รับเสรีไม่ได้รับแล้ว
จะบ้าแล้ว เออจริงๆเฮ้ยงานบุญงานบวชอย่างนี้พี่มาพูดถึงเรื่องตายทำไมเนี่ย
ครับขอโทษที
เดี๋ยวมันเศร้าพี่เอาอะไรที่มันสนุกสนานตื่นเต้นเฮฮาหวาดเสียวเร้าใจดิ
เออ
ขออีกเที่ยวสิ
พี่มีไหม สนุกสนานตื่นเต้นเฮฮาหวาดเสียวเร้าใจมีไหม
ประธานโทษทุกท่านไอ้เหี้ยโจทย์มึงโคตรยากเลย
ทำ <laughs> มีไหม
หลายอย่างเหลือเกินทำไมจะไม่มีละคุณ
ครับ เอามีด้วยเนี่ย
เคยได้ยินไอ้นี่ไอ้กองยาวประยุกต์คณะไอ้นี่ไหมบุญหลายมันหยุดโลก
อะไร อะไร เอาเคยได้ยินดิพี่ดังจะตายขนาดนี้
ดังเหรอ
ดังครับ
ในฐานะที่วาเลนไทน์วงนี้อยู่จังหวัดอ่างทอง
ใช่
คำขวัญของจังหวัดอ่างทอง
ครับ
ถิ่นฐานการทำกลอง
แน่
วาเลนไทน์วงนี้ไม่ยอมน้อยหน้าบุญหลายมันหยุดโลกแน่นอน
อันแน่ละทำไม
ผมให้หลานชายให้น้องชาย
ครับ
สืบสานงานกลองยาวประยุกต์แข่งกับบุญหลายมันหยุดโลก
อันนั้น ชื่อคณะอะไรบอกเข้าไป
บุญเลิฟเลือดหยดติ๋งติ๋งติ๋ง
แน่ เฮ้ย
หาย
ทำไมชื่อมันโหดจังล่ะ
เออ
ไม่ได้โหดมันต้องมีโชว์ผาดโผนไง
โชว์ผาดโผน
อ๋อ
ดึงดูดความสนใจเหมือนที่น้าเขาบอกมา
ครับ
หวาดเสียว
ครับผม คนสิงห์บุรีและพี่น้องที่มาจากอ่างทองอะไรอีกเป็นพันๆคนอย่างเงี้ย
เออทำไม
มึงจะให้กูเสียคำพูดกับเขาไง
เอ้ามันจะเสียคำพูดยังไง
กูประกาศว่าไง
กลองยาวประยุกต์
กูประยุกต์แล้วเนี่ย
ประยุกต์ยังไงอะ
จากเตะเป็นถีบแม่งไปนู่นนะพี่น้อง
โอ้โหประยุกต์แค่นี้เหรอ
ไอ้มักง่ายมึงเนี่ยเออก็ไปถีบมันจะได้
เออเนี่ย
เอ้าเฮ้ยโอ้โหนี่นี่ไอ้บอลใช่ไหมเนี่ย
อะไรกัน นะ
เออ
จำได้ไหมจำได้ไหม
อ่ะฮะ
โอ้โห ไอ้จำได้จำได้จำได้
ไง
บอกเขาไปเลยบอกเขาไปเลย
นี่
ไอ้เนี่ยที่เราไปเล่นงานวิกอะบักนี่แล้วเฉลิมพลบัว
หมอหมอลำเลยบ้า
เฉลิมพลพ่อมึงเนี่ยเฮีย เขาแต่งตัวใส่เสื้อนอกขนาดนี้
เออ
กางเกงยีน
นั่น
ถ้ามีหมวกกันน็อกสักใบ
นี่
ซาเล้งเก่าๆสักคัน
โอ้
รถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆสิเฮ้ย
โอ้คันใหญ่ๆเนี่ย
มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆสักคันนี่มึงจะไปทวงหนี้พ่อมึงไง เคยดูหนังฮ่องกงไหม
อีบ้า อะอะไรนะ
ผู้หญิงฆ่าใครทำแฉะ
แน่
ใครอะแตะ
ใครจะแตะสิโอ้
อ้าวมึงไม่ใช่หลิวเต้าหัวเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้โหแล้วใครไป
รู้จักกันเนี่ย
โอ้โหจะไม่รู้จักได้ไงเราให้ก็ฝึกกองยาวมาด้วยกัน
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
ฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยฝึกมาตั้งแต่ตัวเท่านี้
จริงหรือเปล่า ลูกหมาชัดๆเฮีย
คนนี่นะเฮ้ย
ถ้าเกิดคนเคยฝึกกองยาวด้วยกันท่ามันต้องฟุบฟับฟุบฟับแบบเมื่อกี้นี่เนาะ
โอ้โหประทานโทษนะท่านผู้มีเกียรติ
ใช่
ครับ
ไม่มีที่ติดีกว่าเมื่อคู่เมื่อตะกี้อีก
จริงหรือเปล่า
แน่
เออ
เฮ้ยแม่งโกหกกูชัดๆเลยเนี่ย
แล้ว
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาสี่ห้าปีนี่แม่งเล่นแต่หมอลำไอ้ชิบหาย
ไอหมอลำมาฝึกทีหลัง
ยังไม่ด่ามัน เอาอะไรที่มันสนุกกว่านี้แต่ว่าไม่เจ็บตัวมีไหม
ไม่อยากจะคุยเมื่อกี้เห็นในจอ
อ่ะอะไรกัน
แอล อี ดี ไหม
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้มีอะไรแต่วงที่มีเครื่องเป่าที่แห่ๆกันไปอ่ะ
โอ้แต่วงที่มาแห่นาคไง
ก่อนจะมาหัดกองยาวประยุกต์ให้น้อง
เออ
ผมเคยหัดแต่วงมาก่อนครับ
โอ้ไอ้นี่โม้จริงเลยโอ้โธ
นี่พี่บอกตรงๆเลยรูปร่างไม่น่าเป่าแต่เป็นเลยเนี่ย
นี่ใช่
กูไม่ได้ใช้รูปร่างเป่า
ใช้อะไรอ่ะ
กูใช้ฝีมือฝีปากและหัวใจ
นี
โอ้โห
่
โดนใจเลยเว้ยเฮ้ย
โดนหัวแดกซะมึงไอ้เหี้ย โดนใจ
แกก็โดนเหมือนกันเนี่ย
เอาสองบาท
อยากจะดู
ไม่บ้าเหรออยากจะดู
เอาโชว์หน่อยลูก
แหมเดี๋ยวจะหาว่าเราเป่าไม่เป็นเชิญฟังครับแต่วงประยุกต์ครับ
เออ เอา เอาเป่าดิ
ตระละตะตะตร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 ะ
เฮ้ย อยากมีส่วนร่วม
สุดยอด ขอแจมด้วยแล้วกันงานนี้
โอ้โห
โอ้
อุ้ยแหม
จำได้จำจดได้จดกันเลยนะเบอร์โทรนี่เบอร์โทรนี่เลย
แหมมันแน่น เป่าแน่นจริงๆเลยอ่ะ
มีงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ที่ไหนหาให้ได้เลยแต่วงคณะเนี้ย
ครับผม
สุดยอดจริงๆลงแฉแน่นมาก
สุดยอดเลย มึงเป็นไรเนี่ย น้ำตาคอแค่นี้น้ำตาคอ
ไอ้เหี้ยเรามาโดนเหมือนกูบ้างไหมล่ะถามว่าเป็นอะไรไม่ต้องไปหาเลยนะครับ
ทำไม
กูไม่รับแล้วแต่วงอะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เล่นแต่วงแล้วเจ็บหัวชิบหายเลย
โอ้โหแค่นี้เจ็บออกทีวีหน่อยเจ็บหัวอีกแล้วโดนนิดโดนหน่อย
เออ มาไม่เอาไม่เอา
อะไรกัน
เจ็บเหมือนกัน
เป็นอะไรเจ็บเนี่ย
อ้าว
โดนสายยันถีบ
หวาย
นั่นไงเอารีบไอ้นี่รีบถอดหนวดเลยเชียว
ไม่เอา คนดูไม่ชอบไม่เอา
น้องกูก็เจ็บกูโดนตีหัวเมื่อกี้กูก็เจ็บกูสองคนประชุมคอรมอไปที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ เออแล้วทำไม อุ้ยคณะรัฐมนตรีเลย
คนเลี้ยงหมาเนี่ยเฮีย
โอ้โห
ขออนุญาตพัก
ทำไม เอ้า
พักเจ็บหัวมาก
เอาจะพักแล้วทำไงผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เล่นกันไปสอง
เอา
แล้วหน้าเวทีจะเล่นยังไงล่ะเฮ้ย
คนดิ ก็เล่นกันไปที่วุฒิกับโหน่งสองคน
เออ
โอ้โหแล้วทีมเลย
ไอ้ยังเรียกชื่อผิดเลยไอ้นี่
ยอดขายเทปมึงยอดกระถิ่นกูดีกว่าอีก
ไป ไปนะ
ฮะ
จะออกจะจะหยุดใช่ไหม
หยุดครับ
ถ้าหยุดออกไปเลย
อะไรนะ
ออกไปเลย
ขออีกสักเที่ยวดังๆเอาเข้าแล้วกูไอ้เหี้ย
ออกไปเลย ออกออกไปเลย ออกไปเลย
ออกไปเลย
ฮะ
เดี๋ยวจะสนุกแล้ววัยรุ่นเยอะแยะ
มึงคิดว่ากูจะง้อมึงเหรอเนี่ย
ไม่รู้งอไหมออกไป
กูสองคนนะเว้ยกูออกน้องกูก็ต้องออก
แน่
มึงเคยได้ยินเพลงนี้ไหม
เพลงอะไร
พี่เจ็บน้องก็เจ็บพี่เจ็บน้องก็เจ็บว้าหูว้าหูโอ้ย
โอ้โห
แล้วไอ้นี่กินส้มตำปลาร้ามาด้วย
ถ้าพี่ออกน้องก็ต้องออก
ออกไปเถอะออกทั้งคู่
จริงไหมบอล
เอาทะเลาะกันแล้ว
ออกก่อนไอชิบหายเดี๋ยวมันก็งอเราต้องมี
ไปเลย
ออกไปออกไปออกไปเอาละครับเรามาร่วมสนุกกันในจังหวะเร็วๆดีกว่าเอา
ศักดิ์ศรีดิ
เออ
แบบวัยรุ่นวัยรุ่นได้ไหม
วัยรุ่นเลยดีกว่าที่เขาขอมา
ปออันลบอ่า
อันแน่เพลงนี้เลยเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
อะไรวะเนี่ย
อ้าวอ้าวใครวะอ้าวอ๋อ เอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวไหนไม่ง้อไงออกออกไงอ้าว ออกเป็นออกเอาเอาระยังระยังระยัง ไล่ออกแล้วก็ไม่ไปเลย
อะไรของมึงเนี่ย
มึงตีไหมเนี่ย
ไม่เนี่ยทำไมมันเต้นบนเวทีเนี่ย
พวกกูอยากเต้น
โอ้อยากเต้นอ่ะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
พวกกูอยากเต้นกัน
พวกอ่ะพวกมันใช้คำ
มึงใช้คำว่าพวกมึงถามกูไหมเฮีย กูแก่กว่าพ่อมึงอีกนะไอชิบหายโดนตีบขึ้นปุ๊บแม่งวิ่งแป๊บ
นะ
แล้วมันออกมาผมก็ต้องออกตามมันมา
เอาก็น้องมันอยากเต้นเอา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 
หอบอย่างก็หมากูตอนนี้มึงดูสิเนี่ย เฮ้ยแต่มันอยากเต้นใช่ป่ะ
เอออยากน้องอยากเต้น
วันเด็กที่ผ่านมากูไม่ได้จัดงานให้มันแม่งไม่ได้เหยียบลูกโป่ง
เออ เออแล้วทำไม
กูขอเต้นแล้วกัน
อ๋อขอเต้นเหรอ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวจัดให้เลยเต้นแค่เฉพาะพี่น้องเลยโชว์เลยโชว์เลยเออเข้าใจเข้าใจไม่ต้อง
เข้าใจเด็ก ดนตรี
โชว์แค่พี่น้องเนี่ยคนอื่นเขาไม่เกี่ยวมึงอยากเต้นไงเต้นก็เรื่องมึงอยากเต้นเต้นไปเลยดนตรีไม่ต้องช่างมัน
กูเต้นไงอ่ะ
กูเริ่มหมั่นไส้แล้วพี่เมื่อกี้โอ้โหจะโชว์จะร้องหน่อยก็ไม่ได้ออกมาเต้นยองแยงยองแยงเออ
เออ หมายกำลังสไลด์เลยอ่ะใช่เอาอยากเต้นอยากเต้นเต้นไปที่เต้นไปเอานี่ไม่มีดนตรีเต้นไงเอาเต้นไป
มันเต้นไม่ได้หรอก
เออ
เต้นได้ก็บ้าแล้ว
เอา warm มี warm ด้วยเอา
ตับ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 
คุยบ้า
ตับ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 
แต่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 
โอ้ยเฮีย
ไอ้นี่จริงๆเลย
ไหนๆมาแล้วให้มันโชว์ให้พี่ดูกัน
ไอ้ห่ามึงโชว์ซะแขกกูกินข้าวไม่ลงเลย
ครับผมอ่ะช่วงนี้ก็ถ้าเกิดมีช่วงบริการช่วงไหนก็บอกกล่าวกัน
ยังไม่มียังไม่มีครับผม
นะครับผมอ่าแล้วก็ พวกเราได้แต่งเพลงขึ้นมาหลายเพลงด้วยกันฝากไว้ด้วยกับ
ครับผม